ท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม ที วี ที เอช Thailand กันครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเซิร์ฟสงครามบนเตียงนอนนะครับ ใส่ตามผมเลยนะครับ ก็ได้ I N S G E เอ๊ะผิดผิดนะครับ ขอไป A N G R U S H แล้วก็จุดไปนะครับ ต่อไปก็ ต่อไปก็ D ครับ D I G แล้วก็ I นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผิดผิดขอไปนะแล้วก็แดดนะครับ แล้วก็ขีดนะครับ แล้วก็ S R S R ครับ S R S R V นะครับ S R V จุด E U นะครับ จุด E U แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ แคปได้นะครับ แคปได้ แล้วตรงนี้ผมก็จะใส่ BedWars นะครับ สงครามบนเตียง BedWars นะครับ ใส่ไปนะครับ ใส่ตามผมเลยนะครับ ถ้าข้างบนนี้ก็ตั้งชื่อว่าอะไร แล้วก็ play ไปเลยครับ เล่นไปเลยนะครับ ก็เล่นไปครับ <laughs> ปฏิโตโตตังกะละมังคุแตก อ้าวทำไมดำหมดอ๋อเอารหัสไม่ต้องใส่เหรอ เล่นได้เหรอเข้ามาก็เล่นได้เลยนะครับ เพราะผมใส่รหัสอยู่แล้ว อ๋อ มันต้องใส่รหัสด้วยนะครับ ใส่ตามผมเลยนะครับ R E G I S G E S แล้วก็ใส่รหัสไปเลยนะครับ รหัสของตัวเองครับ หรือว่าจะใส่รหัสตามผมก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เสร็จสำหรับการล็อกอินแล้วนะครับ แค่นี้ครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเล่นได้ตามปกติแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตีคนอื่นได้ไหมไหนวะ พี วี พี ตรงไหนวะ พี วี พี แม่งเล่นตรงไหนวะ เย็ดเป็ด ก็ขอไปท่านผู้ชมที่พูดคำหยาบไปนิดหนึ่งนะครับ อือตรงไหนน่า น่าจะ พี วี พี มีไหมหรือว่าคนเต็มหมดละ อะไรวะ ไม่เขียนว่ายังไม่ได้ล็อกอินนะครับ เดี๋ยวล็อกอินไปใหม่นะครับท่านผู้ชม ก็มาล็อกอินเสร็จแล้วนี่ R E G R E G I S T E S แค่นี้นะครับ แล้วใส่รหัสไป ปึ๊บ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เข้าได้แล้วนะครับท่านผู้ชม In game เข้าได้แล้วครับ ก็จบกับการรีวิวเซิร์ฟนี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ